คณะผู้บริหารแพนโดแลบสิงคโปร์เดินทางเยือนประเทศไทยประกาศความพร้อมในการเปิดโครงการระดับโลก ภายใต้ชื่อ แพนโดโปรเจค รวมพลังชุมชนนับล้านทั่วโลกเข้าร่วมปฏิวัติอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งด้วยการสร้างซอฟต์แวร์ชื่อ Rametron ติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเพื่อบริหารความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้ใช้งานนำมาร่วมกระจายสัญญาณให้การสตรีมมิ่งรูปแบบใหม่ลื่นไหลไม่มีสะดุด
แพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยพิเศษมากเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ ถ่ายทอดสดนะครับ live stream อะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ เด็กยุคใหม่สามารถเอาแพลตฟอร์มไปใช้ถ่ายทอดในการเล่นเกมได้นะครับไม่เฉพาะ คนรุ่นแบบผมทุกๆรุ่นสามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ได้หมดนะครับแต่สิ่งที่พิเศษคือเหรียญของเรานะครับสามารถที่จะขึ้นกระดาน ได้รับการยอมรับนะครับจาก Exchanger ที่ชื่อ LBank แลกเปลี่ยนได้จริงนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วสามารถแลกเปลี่ยนเป็น USDT ได้ USDT ก็มีค่าท่านสามารถมาแลกเปลี่ยนกับ local exchanger ในประเทศได้นะครับ
บังเอิญผมถูกชวน โดยตัวแทนของ Pandosoft เนี่ยว่าเอ๊ะเรามาเป็นพันธมิตร มาร่วมมือกันได้ไหมเพราะว่าฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งหวังดีต่อประเทศชาติส่วนรวม นะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นธุรกิจ ถ้าเราจับมือกันให้เหนียวแน่น เครือข่ายที่แข็งแรงของสถาบันการสร้างชาติเนี่ย อาจจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากขึ้น โดยมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ดีๆ ซึ่ง Pandosoft ได้สร้างขึ้น